สวัสดีค่ะ อรทัยเกิดทรัพย์อ้อนะคะ ตอนนี้อ้ออยู่ที่ภูเก็ตนะคะ ชาติพัฒนากล้า อ้อเต็มที่อ้อเต็มที่อ้อเต็มที่ ตอนนี้อ้อมี nickname อีกอย่างหนึ่งคือทุกคนเรียกว่าอ้อเต็มที่ เพราะว่าทุกๆวันของอ้อในการลงพื้นที่อ้อเต็มที่กับการทำงานเสมอค่ะ พื้นที่ส่วนใหญ่ของเขต 2 จะอยู่ที่อำเภอถลางนะคะ ก็คือถ้าทุกคนทราบก็คือเขต 2 ถลางก็คือจากสะพานสารสินนะคะ ยาวไปถึงตำบลศรีสุนทร พื้นที่จะเป็นพื้นที่ที่ใหญ่และยาวที่สุดของจังหวัดภูเก็ต แล้วก็จะมีอีกเขตหนึ่งก็คืออาจจะเป็นส่วนหนึ่งของตำบลกระทู้ที่จะกลับเข้ามาอยู่กับเขต 2 ของเราด้วยค่ะ อ้อต้องการกลับมาบ้านเกิดและพัฒนาบ้านเกิดสำหรับอ้อวันนี้อ้อคิดว่าประสบการณ์ทั้งหมด 20 ปีเนี่ย มันเหมาะสมมันได้ใส่กล่องมาเพื่อแพ็คกลับมานะคะ เรียกว่าแพ็คกระเป๋ากลับบ้าน เพื่อให้ชาวภูเก็ตได้มีโอกาสเจอ นักพัฒนารุ่นใหม่นะคะ ดังนั้นนั่นคือเป็นการเริ่มต้นของการเมืองของอ้อ อ้อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ทุกอย่างมาเพื่อพัฒนาบ้าน ดังนั้นความมุ่งมั่นของอ้อคือความตั้งใจดีนะคะ และอ้อเต็มที่กับทุกอย่าง สิ่งที่อ้ออยากทำให้ชาวบ้านได้เห็นคือ วันนี้เนี่ยผู้หญิงคนนี้เนี่ยทิ้งทุกอย่างเพื่อบ้านเกิดตัวเอง ทิ้งโอกาสที่จะเติบโตขึ้น ในองค์กรเพื่อครอบครัวชาวภูเก็ตจริงๆ อ้ออยากให้ทุกคนมองเห็นว่าโอกาสของอ้อเป็นโอกาสของชาวภูเก็ตเหมือนกันค่ะ วันนี้เนี่ยสำหรับบริบทของถลางเนี่ยคือมันเป็นการผสมผสานระหว่างวิถีชาวบ้านกับวิถีของท่องเที่ยวที่มีโรงแรมออกมา สิ่งสำคัญก็คือการที่เรามีเมืองเมืองหนึ่งเราต้องหาสิ่งอำนวยความสะดวกให้ชาวเมืองถลางเนี่ยมีอยู่ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสาธารณสุข ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสาธารณูปโภค สิ่งสำคัญที่สุดนั่นคือสิ่งที่อ้ออยากทำให้ได้3เรื่องในเขตถลางของเรา เอาว่าภูเก็ตควรจะมี guidebook แบ่งเป็นหมวดหมู่นะคะ ว่าหมวดหมู่นี้สำหรับอาหารการกิน หมวดหมู่นี้สำหรับท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม หมวดหมู่นี้สำหรับท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ เหมือนเวลาเรามองอะค่ะว่าถ้าเรามี guidebook อะนักท่องเที่ยวอย่างที่อ้อบอกคำว่า lifestyle travel นั่นหมายถึงว่าคนแต่ละคนจะท่องเที่ยวไม่เหมือนกัน คุณอาจจะไม่ได้หยิบสินค้าประเภทเดียวกับอ้อ แต่อย่างน้อยเราต้องเห็นภาพรวมทั้งหมด และที่สำคัญที่สุด guidebook นี้จะต้องเป็น guidebook สำหรับจังหวัด ไม่ใช่สำหรับเขตนะคะ แล้วก็สิ่งที่เพิ่มเติมคือการท่องเที่ยวที่ดีจะต้องได้รับการสื่อสารที่ดี สำหรับการศึกษาเป็นสิ่งที่อ้อมองเห็นความสำคัญอยู่เสมอนะคะ เพราะว่าการศึกษาที่ดีจะทำให้เยาวชนมีหน้าที่การงานที่ดีขึ้น นั่นคือการส่งต่อสำหรับเศรษฐกิจ คืออย่างน้อยเนี่ยน้องๆจะต้องมีโอกาสทางด้านการเข้าถึงข้อมูลนะคะ ก็คือต้องนำเทคโนโลยีเข้ามาส่งเสริมนะคะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องทางด้านภาษา เพราะว่าตัวภูเก็ตเองเป็นจังหวัดท่องเที่ยว พื้นฐานที่สำคัญคือเด็กๆต้องพูดได้หลากหลายภาษานะคะ เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวและเป็นทูตเยาวชนให้กับจังหวัดได้ อีกกิจกรรมหนึ่งการกีฬาค่ะอ้อจะกลับมาดูน้องๆเตะฟุตบอลกัน เพราะว่านั่นคือสิ่งที่อยากจะสนับสนุนให้เกิดขึ้นในเขต2บ้านเราค่ะ ทำทุกวันนี้ให้เต็มที่ ทำทุกวันนี้จากใจนะคะ อะไรที่อ้อทำได้ อ้อจะทำให้เขาเห็น และอ้อจะได้เก็บปัญหาจากสิ่งที่เขามีกลับมาเพื่อควบรวมนะคะ ในอนาคตว่าอะไรที่อ้อจะช่วยเหลือชาวบ้านได้ อ้อเป็นน้ำค่ะ อ้อเป็นน้ำหมายถึงน้ำหมายถึงอะไร น้ำจะใส่ได้ทุกภาชนะนะคะ ดังนั้นคือตัวอ้อเองเนี่ยอ้อสามารถใส่ได้กับภาชนะที่เป็นวัยรุ่น อายุตั้งแต่ 18 เป็นต้นไปหรือเด็ก 3 ขวบ อ้อสามารถเป็นน้ำที่อยู่กับ ผู้ชาย อ้อสามารถเป็นน้ำที่อยู่กับผู้สูงอายุ คือต้องบอกว่าอ้อสามารถเป็นน้ำที่อยู่กับทุกเพศทุกวัยได้ อ้ออยากให้ทุกคนเลือกคืออ้อมากับใจ ใจวันนี้อ้อมาเพราะว่าอ้อมุ่งมั่น อ้อ ลดทุกอย่างที่เป็นความสบายของตัวเอง เพื่อสร้างความสบายให้กับชาวบ้าน อยากให้ภูเก็ตได้เห็นว่าถ้าอ้อมีโอกาสอ้อสำเร็จ ชาวภูเก็ตจะสำเร็จร่วมกันกับอ้อค่ะ